โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมนะแคสพีทีวีก็วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอด part ที่แปดโอเคเพื่อพูดพูดพูดดีๆก่อนนะครับโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมนะแคสพีทีวีก็วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดประมาณ part ที่แปดนะครับ ก็ part ที่เจ็ดก็ทำเรียบร้อยได้ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ intro ก็ขออภัยนะครับก็คืองดไว้ซะก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว รอบโอเคนะนะครับ ก็ไปเอาชีวิตรอดนะครับ ก็โดยที่การผมก็ได้ทำประตู นาลา ผมจะไปหาของจากที่ไหนดีนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็พื้นที่ดีๆ ก็ไม่รู้ดี ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรดี ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ สร้างไปแล้วก็เป็นบัตรนะครับ ก็พื้นที่นี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าครั้งแรกผมจะไม่ สร้างนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมไม่ได้สร้าง พื้นที่นี้นะครับ เอ๊ะ โอเคนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ขุด เอ่อไอที่ผมว่ามันสามารถทำไฟแช็กได้ใช่ไหมครับ ก็นี่ครับผมก็ทำได้เรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปก็ หาไก่นะครับหาขนไก่แต่ว่ามันหายากนิดนึงก็ ก็ต้องหาเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ อืม ไปหาไก่ที่ป่านะครับ ก็ไม่ ไม่รู้อะไรนะครับ อืม Enderman นะครับ Enderman ไม่กลัวง่ายนะครับ แต่ว่าส่วนมากเลยเวลาเขาตีมันเราใช่ไหมมันก็จะโกรธมาตีเรา เมื่อกี้แบบ ว่าที่นี่มีไก่นะครับ ก็ไม่เหมือนพื้นที่อื่นๆอ่ามีเฉย งงเลย ครับมีเฉยนะงง อ๋อฟันแม่ง ได้ขนไก่นะครับต้องเอาขนไก่ไปทำ ลูกธนูนะครับ ก็ ไก่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ อืม พูด ง่ายก็ข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีป่าอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ก็ไม่หลงป่าก็ว่าได้เฮ้ยมีที่พื้นที่ดีๆด้วยนะครับ ก็มีพื้นที่หิมะนะครับ อืม ไปดูดีกว่า ไม่หลงป่าหรอกครับ ก็ไม่หลงนะครับ ในเมื่อเรามาในเมื่อเรากลับบ้านนะครับก็มาทางตรงก็ได้ครับ ตรงไปอะไรก็จะถึง บ้านเราแค่นั้นแหละอ่านะครับ ก็ดีนะใน แต่ว่าแมปแต่ว่ามี โคโลไหนแต่ว่ามันจะมี Polar Bear นะครับ ก็หมีนั่นเองมีตัวขาวนะครับ แล้วก็มี snowy ไหมวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่าเป็นหวัด แหลกด้วยค้างด้วยนะครับ มันค้างนิดนึงนะครับ ก็ รอสักก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมทำให้ โอเค ค้างค้างเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้มันค้างนะก็ มัน จะดีไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูดีกว่า ไปหาดูนะครับครั้งไปหาดูซะก่อน เออมันเจอจริงๆด้วยนะครับครับ ตัวนี้แหละเขาเรียกว่าหมีนะครับ อืม โอ้ มันฆ่าเราเองครับ ก็ผมจะก็จะฆ่ามัน เจ้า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  โอ้ซาวอลวีนี้ ก่อนนี้มันจะฆ่า กูไม่กลัวมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยโอ้ก็ได้ปลานะครับ ได้ปลาแซลมอน เจ้าหมีตัวนี้จะไปไหน กลับมาแล้วนี่นะ ก็นี่ครับคือหมีนะครับ นี่คือหมี polar bear นะครับ ก็เป็นหมี ที่เวอร์ชันศูนย์จุดยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับเวอร์ชันนี้นั่นนะโอเคก็ ดีนะครับ ภาคนี้นะนะครับ ก็สนุกดีอ่า มันมีและ Ender Dragon ด้วยแต่ว่าผม ยังเข้าไปไม่ได้นะครับ Ender Dragon ยังไม่ได้ obsidian หรือพวกลาวาอะไรเลยนะครับโอเค พวกตัวน้อยๆก็ไม่ได้ตัวอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ปลาไม่ได้อะไรเลย ก็ช่างมันเถอะก็จะกลับบ้านลองดูนะครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน อ๋อ ตอนกลางคืนผมว่าจะมา แค่ผมแค่นำหาเจ้าไก่เองนะครับแบบว่าพวกไก่อะผมนำหานะครับ นำหาเอาขนมันนะครับ เพื่อเอาขนมันมา เอ่อ ทำอะไรวะเอ่อทำ ลูกงูนะครับ ก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้ ไปหาอะไรนักหนาหรอกครับ ก็จะกลับบ้านซะก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้าไก่มันเกิดนะครับ ก็ คงดีนะนะครับ อืม ก็ผมหาของเองมันลำบากครับ ในเมื่อเราหาของเองมันลำบาก แต่ว่าถ้าเราเสกของมันจะไม่ลำบาก แต่ว่าผมไม่เสกนะครับเขาก็ว่าโกงครับ อืมผมก็เลยไม่เสกก็เลย ก็ลำบากก็ช่างมันนะ เพื่อ ถ้าผมทำหาของด้วยตัวเองจริงๆนะผม เขาคิดว่าผมเก่งแล้วว่าไม่ได้เก่งธรรมดานะ แต่ว่ามัน ไม่ได้ถึงแบบว่าเขาไม่ได้ชมว่าผมอ่ะเก่งนะ ไม่ได้ถึงอย่างนี้นะครับ ก็ ช่างมันเถอะนะครับ ไม่ได้จริงๆหรอกแต่ว่ามีพวกนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับเวอร์ชันนี้นั่นเองนะครับโอเคก็พูดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่า แต่ว่า ในเมื่อผมเอาขนไก่มานะครับ อืม จะเอาไปทำธนูนะครับ เนี่ย เนี่ยอืมแล้วสมมติเราคับไม้นะครับคับไม้นี่ก็ได้ธนูหนึ่งลูกเนี่ยอ่ะ เนี่ย นี่ครับนี่พวกนี้ ก็ส่วนที่เหลือก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ ก็ อืม ทำไงก็ยังไม่รู้นะครับทำอะไรต่อ อ่า ดาบเหล็กก็หายก็สร้างมาสร้างมาใหม่ได้นะครับ โอเค ก็ยังไงต่อก็ขึ้นไปนอนครับ อืม ก็เราได้พวกนี้นะครับ อืม ก็เอามาใช้แค่นี้ก็ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ก็ มีข้อความดังทุกวันทุกวัน ผมก็เข้าไปดู ที่จริงๆเป็น YouTube นะครับ มันยากโดยเฉพาะของผมนะครับ ที่ผมได้สร้างช่องนะครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับหนึ่งร้อยซับนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณขอบคุณ อืมครับหนึ่งร้อยสามละนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนักหนานะครับ พูดแค่บอกว่าขอบอืม ก็มีอะไรมาก แค่นั้น ในเมื่อเราจะเอาอันนี้ใส่ก็ต้องมี obsidian ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเขาเรียกว่าอะไร lapis นะ lapis lapis อืม lapis เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้จักชื่อนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปฝั่งนี้นะครับคือสมมติว่าผมเดินทางไปฝั่งนี้เนาะ นะมันอาจจะเจออะไรก็ได้อ่า อืมอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ลงไป เจอนะครับ ไปเจออาหารอะไร บางอย่างทุกอย่างเลยนะครับ ก็ แต่ผมไม่เห็นไก่ก็ไม่เป็นไรก็หาเอานะครับ ก็เจอกระต่ายครับ ก็ ทำไมต่อยิงครับ ยิงมันเลย ผมขอเล็งผมแบบ วิ่งนี้ไปในเจ้าหนูอี นะครับนะ ก็ได้เนื้อมานะครับ ก็มีอะไรมากเลย ในเมื่อไปที่นั่นก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรไหม ก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่ไปแหละครับ ก็ไม่ได้พูดมากเท่าไหร่ก็ เหนื่อยพูดเหนื่อยภาคก็ผมพากไม่เป็นเท่าไหร่ก็เสียงมันค่อยชัดนะครับ ก็ บอกไปแล้วนะครับ อืม แค่นั้นเสียงผมมีแค่ไหนก็ ยังไงผมก็ยังมีกำลังใจเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้พูดอะไรต่อแล้ว <laughs> นะครับ ก็มีที่พูดก็เล่นมาครับ นะครับ แค่นั้นก็ถ้าเราขึ้นมาไป อาจจะสามารถเดินทางได้ ถ้าเราเอากล่องใส่มาเอา ใส่ได้ไหมเนี่ย ก็ดูครับ เขาบอกว่ามันใส่ได้ ได้แค่รานะครับ มามันใส่มันสามารถใส่ไม่ได้นะครับ เขาพูดนะไม่ผมไม่ได้พูดหรอกอ่า เขาว่ามันสามารถใส่ได้ เฉยๆอืม อืมแต่ช่างมันก็ใส่ลองดูก็ว่าได้นะครับแต่ว่า มันจะได้หรือเปล่าเขาเขาก็บอกแค่นี้นะฮะอืม เขาว่ามันอุ้ยจะ creeper ระวังระวัง อย่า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 ไม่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  อย่า เฮ้ย ก็บอกมึง ไว้ โอ้ ตายแล้วกู <laughs> นะครับไม่ทันเลยโอ้ จะเข้ามาแต่อะไรครับก็ยังไม่รู้ มึงเข้ามาพ่อมึงเหรอไอ้ creeper โอ้แม่งเป็นรูเลย มึงเข้ามาแต่อะไร อืมถ้ามึงไม่เข้ามากูไม่ฆ่ามึงแน่ ถ้ามึงไม่เข้ามากูไม่ฆ่ามึงหรอก เครียดเลยว่ะโอ้ไม่น่าจะเปิดประตูไว้ครับอืม เปิดไว้ทำไมครับอืมยังไม่รู้ ครั้งแรกผมแรกผมว่าจะรีบปิด ม็อบม็อบนะนะครับครั้งแรกผมจะ ปิดแล้วครั้งแรกอืม แต่เสือกปิดไม่ทันซะงั้นนะครับก็เลยโดนระเบิดเสียไปเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับอืม ก็เก็บของใส่ใหม่ซะงั้นนะครับ เก็บของไว้ในกล่องไว้ในกล่องนะครับหมายถึงว่า อืม เก็บของไว้ในกล่องนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดทำไมก็ขออภัยด้วยนะครับ ครั้งแรกผมว่าจะรีบปิด ม็อบแล้ว อืมแต่ปิดไม่ทันนะครับ ไม่รู้มันเข้ามาทำไมนะครับ เครียดเลย นะครับ ข้อความมันก็ดังนะครับ ระเบิดทำไมวะ ของก็ขี้เกียจเก็บนะครับอืม พูดได้แค่นั้นแหละ ครับ อืม ก็ผมได้เกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดีฮะ เมื่อกี้ ผมปิด พวกหมอบอะไรไม่ทันนะครับก็เลย โดนระเบิดไปเลย ก็ช่างมันนะครับมันไม่เป็นไรหรอก อืม เอ้า ก็ลงไปตั้งตรงอื่นนะครับ ไม่ทันเลย <laughs> ครับ ผมก็ เอ้าทำไมถึงแดกอย่างเงี้ย บักอย่างเงี้ยครับ มันบักเป็นรูปมัน บล็อกมั่วเลยครับแต่ว่า มั่ว มันแบบว่ามันมั่ว มันมั่วนะครับ ผมขอเก็บเนื้อไว้ก่อนแป๊บนึง อะไร เข้ามาทำไมนะครั้งแรกนะก็ยังไม่รู้ เข้ามาทำไมเนี่ย ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่ได้เครียดอะไรสักอย่างอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะใช่ไหมโอเคนะครับก็เล่นต่อไปเลยนะครับก็ มันจะเข้ามาระเบิดทำไมนะก็ มันเปิดได้อ่า มั่วแล้วโอ้ อย่างนี้ทุก นี่ครับเห็นไหมในเมื่อเราดูตรงนี้อย่างนี้ โอ้บ้า มั่วไปแล้วนะครับ โอเค ก็ครับ อืมทำไมจะเป็นบล็อกอย่างนี้เนี่ย งงประสาทแตกเลยครับอืม นี่เป็นบล็อกมั่วนะครับอืม เนี่ยผมก็ ไม่สนเท่าไหร่นะครับอืม ตัวนี้ก็ต่ำแล้วท่านั้นก็ คลิปคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วยอ่าก็เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย